อันอันนี้อีหยังก่อครับปะ
อยากตายอายุสิบห้าเด้อหน่อยเห็นบ่อยแล้ววะ ว่าอยากเฒ่าจักเทื่อ
โอ้ขอบคุณมากมายนะฮะขับมาโตลมหนาวหนาวเป็นมือแรกพร้อมเฮ็ดจังไหนนอนหนาวใครอยู่มื้อนี้มีคนกอด
โอ้ ขอเสียงคนโสดนะคะ โอ้แต่ละตนแท้ใครอยู่ข่อยมีแฟน <laughs> ยังขออาย
อันอันนี้อีหยังก่อครับปะ
อยากตายอายุสิบห้าเด้อหน่อยเห็นบ่อยแล้ววะ ว่าอยากเฒ่าจักเทื่อ
โอ้ขอบคุณมากมายนะฮะขับมาโตลมหนาวหนาวเป็นมือแรกพร้อมเฮ็ดจังไหนนอนหนาวใครอยู่มื้อนี้มีคนกอด
โอ้ ขอเสียงคนโสดนะคะ โอ้แต่ละตนแท้ใครอยู่ข่อยมีแฟน